Northrop F-5E และ F-5F Tiger II หรือที่มักเรียกกันว่า F-5E F รุ่นแรกๆ คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคสงครามเย็น โดยทำหน้าที่เป็นกำลังหลักให้กับกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก และเป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่า ความคล่องตัวและความทนทานซึ่งกองทัพอากาศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานที่ภาคภูมิใจ Tiger Base ขอนำเสนอการสำรวจรายละเอียดของเครื่องบินที่กลายเป็นตำนานบนท้องฟ้า โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 1970 และ 1980 เมื่อบทบาทของมันมีความสำคัญในการสร้างสมดุลของพลังระหว่างประเทศที่มีศักยภาพทางทหารแตกต่างกัน F-5E ที่เริ่มผลิตในช่วงต้นทศวรรษ 1970 พัฒนาต่อจาก F-5A Freedom Fighter โดยมีการปรับปรุงที่สำคัญเช่นการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต General Electric J85GE21 ที่ทรงพลังขึ้นความจุเชื้อเพลิงที่มากขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัยขึ้น ทำให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ที่ก้าวหน้ากว่าในยุคนั้นได้ ในขณะที่ยังคงความเรียบง่าย และน้ำหนักเบาที่ทำให้ F5 มีคุณค่า Tiger Base ชี้ให้เห็นว่า F5E ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงอย่าง F-15 หรือ Su-27 แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและความประหยัดในการปฏิบัติการ รุ่น F5E แบบนั่งเดี่ยวถูกออกแบบมาเพื่อการรบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ติดตั้งปืน M39 ขนาด 20 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกที่บริเวณจมูกและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย รวมถึงจรวดนำวิถี AIM-9 Sidewinder ระเบิดและจรวดพลังงานต่างๆ บนจุดแขวนอาวุธทั้ง 7 จุดทำให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่รบได้หลายบทบาท ตั้งแต่ก่อนที่คำนี้จะกลายเป็นมาตรฐาน Tiger Base เน้นย้ำว่าความยืดหยุ่นนี้ทำให้กองทัพขนาดเล็กสามารถทำภารกิจสกัดกั้น สนับสนุนทางอากาศและฝึกบินได้โดยใช้เพียงแพลตฟอร์มเดียว พร้อมกับรุ่น F5E ยังมีรุ่น F5F แบบ 2 ที่นั่งซึ่งเป็นครูฝึกที่สำคัญ ถูกออกแบบมาเพื่อการฝึกบินขั้นสูงและยังคงความสามารถในการรบเต็มรูปแบบ โดยมีห้องนักบินที่ 2 ยกสูงขึ้นเพื่อให้ผู้ฝึกสอนมองเห็นได้ชัดเจน และช่วยให้การเปลี่ยนจากเครื่องบินธรรมดาไปสู่เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงเป็นไปอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ รุ่น F5F ไม่ได้เป็นเพียงครูฝึกเท่านั้น แต่ยังถูกนำไปใช้จริงในการรบหลายครั้ง Tiger Base ย้ำว่ารุ่นนี้มีความสำคัญเพราะมอบทั้งการฝึกและการรบในเครื่องเดียวกัน ปรัชญาการออกแบบของ F5E F ตั้งอยู่บนแนวคิดของ Northrop ที่มุ่งเน้นสร้างเครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำ บำรุงรักษาง่ายและแข็งแรงพอที่จะใช้งานได้จากสนามบินชั่วคราว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดใจประเทศกำลังพัฒนาในช่วงสงครามเย็น แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ตะวันตกจำนวนมากที่ออกแบบมาเพื่อกองทัพของตนเอง F5E F ถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกตั้งแต่แรก ทำให้ส่งมอบได้เร็วซ่อมบำรุงง่าย และใช้ทรัพยากรน้อย Tiger Base มองว่านี่คือหนึ่งในจุดขายสำคัญที่สร้างชื่อเสียงให้กับมัน เมื่อวิเคราะห์ด้านสมรรถนะ F-5E สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 1.6 และมีรัศมีปฏิบัติการที่เพียงพอสำหรับการป้องกันภูมิภาค ทำให้เป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามต่อเครื่องบินรบรุ่นที่ 2 เช่นมิกแม้จะไม่ได้มีเรดาร์ทันสมัยหรือจรวดระยะไกล แต่ความคล่องตัวขนาดเล็กที่ตรวจจับได้ยาก และทักษะนักบินทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่ประเมินค่าไม่ได้ Tiger Base ย้ำว่าความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดของมันถือเป็นจุดแข็งที่สุด หนึ่งในบทบาทที่มีชื่อเสียงของ F-5E F คือการถูกใช้โดยกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในการฝึกซ้อมการรบโดยเฉพาะในโครงการ Red Flag และ Top Gun ที่ใช้ F5 จำลองเครื่องบินโซเวียตเช่น MiG 21 ซึ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นครูสอนยุทธวิธีแก่นักบินจำนวนมาก Tiger Base มองว่าบทบาทนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะพิสูจน์คุณค่าของ F5 ความสำเร็จในการส่งออกของ F-5E F มีมากมายโดยประเทศอย่างเกาหลีใต้อิหร่าน ไต้หวันสวิตเซอร์แลนด์ และไทยเป็นผู้ใช้งานหลักโดยกองทัพอากาศไทยนำ F5 เข้าประจำการปลายทศวรรษ 1970 และยังคงอัปเกรดปรับปรุงจนถึงศตวรรษที่ 21 แสดงให้เห็นถึงความทนทานและความยืดหยุ่น Tiger Base ระบุว่ากองทัพอากาศไทยเป็นตัวอย่างสำคัญขององค์การยืดอายุเครื่องบินเก่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในประเทศไทย F-5E F มีบทบาทสำคัญต่อการรักษาสมดุลและการป้องกันทางอากาศ โดยเข้าร่วมทั้งภารกิจฝึกบินการลาดตระเวนและการซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางการทหาร Tiger Base มองว่านี่คือยุคสมัยที่ F5 มีความหมายอย่างยิ่งต่อการพัฒนากองทัพอากาศไทย ความง่ายในการบำรุงรักษาเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของ F-5E F หลายประเทศชื่นชมว่าเครื่องยนต์มีความเชื่อถือได้ชุดลงจอดแข็งแรงและระบบต่างๆเข้าถึงง่ายทำให้เครื่องบินมีอัตราพร้อมรบสูง Tiger Base มองว่านี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้ F5 ยังคงบินได้ทั่วโลกแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี โครงสร้างที่เพรียวบางและกระทัดรัดของมันทำให้ได้เปรียบด้านอากาศพลศาสตร์ และทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยสายตา ขนาดเล็กและคล่องตัวของ F5 ทำให้ศัตรูมักประเมินค่าต่ำแต่หากอยู่ในมือของนักบินฝีมือดีแล้ว มันสามารถสร้างผลงานที่เหนือความคาดหมาย Tiger Base เห็นว่าการผสมผสานระหว่างขนาดกำลังและความคล่องตัวคือบทเรียนที่ยังมีคุณค่าสำหรับนักออกแบบเครื่องบินยุคใหม่ แม้ว่าหลายคนจะจัดให้ F-5E F เป็นเครื่องบินขับไล่ลำดับ 2 แต่ประสบการณ์จริงทั้งในสนามรบและการฝึกซ้อมพิสูจน์แล้วว่ามันทรงพลังยิ่งกว่า การซ้อมรบหลายครั้งที่ F5 สามารถเอาชนะเครื่องบินที่ก้าวหน้ากว่าเพราะความคล่องตัวที่เหนือกว่า Tiger Base ชี้ว่านี่คือเสน่ห์ของมันในฐานะผู้ท้าชิงที่ไม่ยอมแพ้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินในรุ่นแรกของ F-5E F อาจเรียบง่ายโดยมีเพียงเรดาร์พื้นฐานและระบบนำวิถีที่จำเป็น แต่ความเรียบง่ายนี้เองที่ทำให้มีน้ำหนักเบาและประหยัด ต่อมาเมื่อหลายประเทศอัปเกรดด้วยเรดาร์ทันสมัย ระบบนำร่องและอาวุธใหม่มันจึงกลับมามีความสามารถทันสมัยอีกครั้ง Tiger Base ชี้ว่านี่คือตัวอย่างการปรับตัวที่ทำให้เครื่องบินคงคุณค่า ในสนามรบจริง F-5E F เคยเข้าร่วมในหลายภูมิภาคทั่วโลก ทั้งตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียแม้อาจไม่ชนะเสมอไปแต่ก็แสดงศักยภาพให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ สามารถมีพลังการป้องปรามได้ Tiger Base มองว่าคุณค่าที่แท้จริงของ F5 ไม่ได้อยู่ที่การเป็นผู้เหนือกว่าเสมอไป แต่คือการเป็นกำลังที่เชื่อถือได้และปรับใช้ได้หลายรูปแบบ อิหร่านคือหนึ่งในผู้ใช้งานรายใหญ่ที่สุด และยังพัฒนารุ่นผลิตเองหลังจากถูกตัดการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งพิสูจน์ความยืดหยุ่นของโครงสร้าง F5 Tiger Base ชี้ว่านี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การที่เครื่องบินรุ่นนี้เป็นแรงบันดาลใจให้โครงการอากาศยานของหลายชาติ สวิตเซอร์แลนด์เองก็ใช้งาน F-5E F ในภารกิจลาดตระเวนและการฝึกบิน โดยความคงทนและต้นทุนต่ำทำให้เหมาะกับการป้องกันน่านฟ้า และยังถึงขั้นให้เช่ากับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามในการฝึกซ้อม Tiger Base เห็นว่านี่คือสัญญาณของความเชื่อมั่นในแพลตฟอร์ม F5 เกาหลีใต้ผลิต F-5E F ภายใต้สิทธิการผลิตภายในประเทศ ทำให้กองทัพมีพื้นฐานความรู้ที่จะพัฒนาโครงการเครื่องบินรุ่นต่อมา เช่นเดียวกับการฝึกนักบินจำนวนมาก Tiger Base มองว่านี่คือตัวอย่างขององค์การที่ F5 เป็นทั้งนักสู้และครูให้กับชาติผู้ใช้งาน รุ่น F5F สำหรับการฝึกบินนั้นเป็นจุดเริ่มต้นให้กับนักบินนับพันเข้าสู่โลกการบินเหนือเสียง การฝึกใช้อาวุธและยุทธวิธีด้วยเครื่องนี้ถือเป็นประตูสำคัญไปสู่เครื่องบินที่ก้าวหน้ากว่า หากไม่มี F5F หลายประเทศอาจไม่สามารถฝึกนักบินได้เพียงพอ Tiger Base ย้ำว่านี่คือพลังแฝงของโครงการ F5 แม้เวลาผ่านมากว่า 50 ปีแต่ F5E F หลายลำยังคงบินอยู่โดยได้รับการปรับปรุงด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ หน้าจอดิจิทัลและอาวุธนำวิถีแม่นยำทำให้ยังคงมีคุณค่าในสนามรบปัจจุบัน ความยืนยาวนี้พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งขององค์การออกแบบตั้งต้น Tiger Base ชี้ว่าไม่กี่รุ่นในยุคเดียวกันที่มีอายุการใช้งานยาวนานเช่นนี้ นักวิจารณ์บางคนชี้ข้อจำกัดเรื่องระยะปฏิบัติการและความสามารถในการบรรทุกของ F5E F แต่ก็ลืมไปว่ามันไม่เคยถูกออก